ดีเอ่อเสียงดีลูกร้องเพลงได้ ร้องเพลงกับมวนอันนี้คือ คุณการ์ตูนการ์ตูนอะไรนี่ อ่าการ์ตูนนอนี่นอนี่อะไรฮะ
การ์ตูนอนิเมะ
อนิเมะเหรอเออโอเคโอเคโอ้ยเนาะ แม่ก็แฮงอ่านบ่เป็น นะคะ อ่ะขอบคุณหลายๆนะคะ พ่อพงศิริบอกว่าดีครับทำคอนเทนต์ตอนลูกๆฝึกรำจะได้เพิ่มความมั่นใจและให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ติดตามต่อเนื่องครับขอบคุณค่ะนะคะก็จะได้ฝึกให้น้องๆได้หัด ทำนองลำเพลินเนาะเพราะว่าอ่าบอสิเป็นเนิร์ดๆกะพ่อลำใดแล้วนะคะนี่นี่ก็โอเคแล้วคือทำนองนะคะส่วนน้องเข้ามาใหม่เราก็จะฝึกซ่อนขึ้นมาไว้เรื่อยๆให้ได้เก่งสุคนเนาะพี่น้องเนาะให้ได้เก่งสุคนเพราะว่า ตำแหน่งหน้าที่แต่ละคนนะคะต่อไปก็คงสิได้รับผิดชอบหน้าที่ไผหน้าที่มันก็เหมือนอ่าเนิร์ดเน่เน่นะคะปีนี้เพิ่นก็ได้เป็นตัวเด่นเด้พี่น้องเฮาเพิ่นก็ได้เป็นตัวเด่นเนาะก็ถือว่าเพิ่นได้เลื่อน ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของความสามารถ ว่าสิเป็นอ่าเน่เน่ก็ อ่าเป็นถือว่านางเอกเต็มโตพี่น้องเฮา เนิร์ดก็เอามาแอบ ให้ฮัด ฮัดแสดงหัดหาเอ่อเขาเอิ้นว่าศาสตร์ศิลป์เนาะของตัวร้ายบ้างนางเอกบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปเราก็ต้องดูนะคะว่าบุคลิกของแต่ละคน เบิ่งว่าแต่ละคนสิเป็นตัวใดใดแน่เฮากะเอามาแอบหัดขึ้นให้เขาได้เก่งให้เขาได้มีประสบการณ์นะคะ น้องๆนะคะจะไม่มีคำว่าพี่น้อง นะคะสบายใจเด้อพ่อพ่อแม่แม่ ไม่มีคำว่าอิจฉาริษยากันนะคะแม่สิบ่สอนให้มีอิจฉาริษยากันนะคะเพราะว่าแม่พรเอาเด็กหน่อยมาอยู่น้ำกันเนี่ยเอามาสร้าง ให้รักกัน สิบ่มีคำว่าอิจฉาริษยาหรือว่าสิบ่มีคำว่าข่อยนั่นเจ้านี่คนนั่นเป็นสั่นคนนี้เป็นสี่บ่ให้มีพี่น้องบ่ให้มีเด้อนะคะแม่พรขอร้องหลายๆคนให้เข้าใจนะคะลูกๆวัยนี้กำลังเป็นวัยน่ารัก ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้มากมายกับเขา เขาไม่ได้คิดอีหยังนะคะ เพราะว่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ของเฮานะคะ คิดดีทำดีให้บวกเข้าไว้เยอะๆ แม่พรสิได้สบายใจนะคะ กับหลายๆอย่างอาจจะมีนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ว่าแม่พรก็สิพยายาม บอกลูกให้ลูกๆเข้าใจว่ามันประมาณนี้แบบนี้แบบนี้ เรามาอยู่กับคนหมู่มากเป็นอย่างไร ทำตัวจังใดนี่นาต้องทำตัวจังใดหนูเป็นลูกหัวหน้าหนูต้องทำตัวยังไง ต้องอ่าฮักเพื่อนๆฮักพี่ๆ เพื่อนร่วมงานต้องรักกันต้องสามัคคีกันมันจังสิไปได้สวยแล้วก็ทุกคน จะได้สบายใจหมายถึงพ่อพ่อแม่แม่เฮาเนาะพี่น้องอ่ะ เข้าใจแม่พรเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ใช่ค่ะแม่โมโมบอกว่าน้องนี่นาพาเพื่อนๆสอนฟ้อนนำเด้อว่าสั่นเห็นบ่ลูกนะคะก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่สบายใจนะคะว่าลูกๆมาอยู่ด้วยต่อไปองค์กรเฮาสิใหญ่ออกเรื่อยๆพี่น้องกว้างออกกว้างออกเพราะว่าตอนนี้แม่พรก็ถือว่าเฮามีนะคะหลายๆอย่างที่นำเสนอพี่น้องว่าสิเป็นพี่น้องอยากได้ การแสดงแบบใดนะคะเฮาสามารถจัดให้พี่น้องได้เลยแล้วก็มีโปรเจกต์ของแม่พรต่างหากนะคะของค่ายเพลงนาแลสตูดิโอนะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้คุยกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะว่าหลังจากปีใหม่แล้วพวกเราก็จะได้เริ่มนะคะลุยงานแม่พรก็สิได้เอาลูกๆน้องๆทุกคนนะคะ มา ช่วยงานตรงนี้ด้วยพี่น้องเฮาน้องๆก็สิได้มีงานทำหลายๆทาง บ่สิเป็นทางใดส่วนมากแม่พรก็สิบ่ค่อยถิ่มลูกถิ่มเต้าเพราะว่าจะให้เขาได้มาฝึกฝน แต่มาอ่าแอบเข้าไว้ให้เขาเก่ง ซึ่งต่อไปนีน่าอาจจะนีน่าอาจจะน้ำหวานน้ำฟ้าอาจจะซอยแม่ได้ ในตรีมของการร้องเพลง แล้วก็หลายๆถ่วงทำนองที่แม่ได้แอบในหัดให้เขาต่อไปเขาคงจะเก่งแล้วก็เขาก็จะเก่งที่พอที่จะช่วยเราได้ เนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องออกมาประมาณนั้นนะคะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านมีอาจจะอ่าหลายๆคนอาจจะคิดนะคะว่าอ่า มันอาจจะมีแชทเข้ามาหลังบ้านหาแม่ด้วยนะคะว่าเออแบบนี้แบบนี้เด้อจังสันสีแนะนำนะคะก็เฮากะสิพยายามเก็บ เก็บอ่าเอาหลายๆอย่างที่พี่น้องแนะนำ มาฝึกฝนลูกๆแล้วก็มาอ่าพาลูกๆได้อ่า ย่างตามฮอยที่หมู่เฮาสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ตามฮอยที่เฮาได้แนะนำมาหรือเรามีประสบการณ์มาก่อนลูกๆนะคะทุกๆคน แม่พรเชื่อว่าตอนนี้นะคะหมอลำเออตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ หมอลำเฮา ที่ได้เข้ามาเป็น เอฟ ซี ตอนนี้น่ะ ทุกคนล้วนแต่ชอบ หมอลำกันทั้งนั้นคันพี่น้องบ่มักก็คงสิบ่ได้เข้ามาเป็น เอฟ ซี อันนี้ความจริงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนย่อมมีประสบการณ์มาก่อนว่าเขาทำกันอย่างนี้อย่างนี้นะต้องเป็นจังซี่จังซี่คำแนะนำทุกๆคำนะคะก็จะเอามาฝึกฝนให้ลูกๆได้เก่งไปหน้าเอาเนาะพี่น้องเฮาขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจอ่ะพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็นะคะ แม่พรกะคุยจากกับพี่กับน้องหลายๆเรื่องราวเนาะแล้วก็ อืม นะคะ เอาลูกๆไปออกงานนำบ่อยๆเด้อแม่พรจะได้มีกระแสน้องเสียงดีร้องดีขอบคุณค่ะคุณรับจ้างทั่วไทยนี่ละแม่พรก็เลยได้นะคะ มีโปรเจกต์ดีๆหลายๆอย่างก็ต้องเอาลูกมาฝึกมาฝนให้เขาได้เก่ง คนเราต้องทำงานเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ทำงานต้องทำงานร่วมกัน สิมีคนหนึ่งสองคนมันเป็นไปบ่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นกลุ่มที่เราต้องเอามาทำงานร่วมกัน นะคะ หนึ่งล่ะแม่พร ออดิชั่นเอาเด็กน้อย เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่เขามาอยู่นำแม่พรเนี่ยทุกคนต้องร้องได้ ทุกคนคือศิลปิน เขาเสียงไข่แน่เขาก็จังได้รับเขามามาฝึกมาฝน บ่คือสมัยตะกี้เนาะแม่พี่น้องว่าแม่พรสิเว้าให้ฟังสมัยตะกี้แม่พรเป็นศิลปินอยู่วงเก่า แต่ก่อนมันจะไม่มีคำว่าออดิชั่นเนาะ ใครเข้ามาสมัคร อาจจะล่ำบ่เป็นแต่ว่าน้องๆบางคนเขามาสมัครเขาก็อยากเป็นแดนเซอร์มาสมัครเป็นตำแหน่งนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าทุกวันนี้เราออดิชั่นเอานักร้องคนที่แบบว่าเออมีพรสวรรค์แล้ว เราก็เอามาฝึกฝนเอา นี่ล่ะน้องๆก็เลยเป็นเป็นอย่างที่ว่าเขาร้องได้กันทุกคน เอามาฝึกฝนให้ทุกคนได้เก่งแล้วเราก็มาทำงานร่วมกันให้มันเป็นกลุ่ม นะคะเพราะว่าแม่พรต้องการอยากให้หลายที่สุด ยิ่งหลายยิ่งดีแล้วก็ทุกๆคนก็ แบ่งปันหน้าที่กันไปผู้นี้หน้าที่เหมาะกับอันนี้ผู้นี้หน้าที่เหมาะกับอันนี้มันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่พญาแน่พ่อพญาแน่อืมโตลายยิ่งโตลายใช่ก็เอิ้นว่าตัวโกงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีอ่าตัวประกอบ เยอะแยะมากมายอันนี้คือหมอลำหมู่พี่น้องเฮาเฮาต้องการเฮ็ดงานกับคนมันก็ต้อง อยู่กับคนส่วนหลายใดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วลูกๆทุกคนนะคะฟังแม่เด้อนะคะก็ทำงานร่วมกันให้มีความสุขผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุข บ่ได้คิดหน้าคิดหลังบ่คิดน้อยบ่คิดใหญ่ มันก็มีความสุขในการทำงาน เนาะพี่น้องเพราะว่าแม่พรบ่เคย นะคะอันนี้ยิ่งมีน้องๆมาสมัครเยอะๆยิ่งดีเพราะเราคำว่าหัวหน้า คำว่าแม่คำว่าพ่อเราก็อยาก สร้างสรรค์ผลงานอยากเอาลูกๆมาสร้างมาแปลง มันก็จังสิเป็นวงใหญ่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณการติดตามทุกๆท่าน เอาเว้าเว้าอันสมหมอสมควรก็สิร้องเพลงให้พี่น้องฟังตัวบัดนี้ <laughs> นะคะร้องเพลงให้พี่น้องฟังเอาฟังเพลงหยังพี่น้อง ค มา